กันได้หรือเปล่า
โอ้
ติงครับ
แบบมันมีแต่พวก
ต้องลองฟังอ่ะต้องลองฟังอ่ะ
ใจสั่งมา
เออต้องใส่แว่น เออ
หากว่าเธอผ่านมางานบุญ วันนี้
ตั้งใจฟังตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
หากว่าเธอก็คงรู้ดีงานบวชฉัน
อ๋อลูกงานบวชลูกอ่า
เออ งานบวชงานบวช
บวชให้พ่อกับแม่
ผมผมผมพ่อผม
คนอื่นก็สำคั
โอ้
ญ
ใช้ได้
เพราะฉันนั้นอยากทดแทนพระครู
โอ้ เอาลูกร้องลูก
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันบวชลงไป พ่อสั่งมา เย่ อย่าโกรธเลยนะ คนดีสามเดือนแค่นั้นนะคนดี คราวหน้าจะไม่มาบวชอีกเลย
เอ อ เขาบอกแล้วเขาบอกเลยว่าเขาบวชเพื่อพ่อแม่
แค่สามเดือน
คนอื่นก็สำคัญสามเดือนเท่านั้น
แล้วเขาจะไม่มามา
นอกนั้นจะมาบวชอีกเลย
เอาผมว่าทีหลัง
อ๋อ
เออ
เออให้ให้ลูกพูดดีกว่า
สักอีกสักอีกสักเพลงไหมพ่อเซ่อีก
เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนจำไม่ได้
อีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันไหนๆพวกวัยรุ่นเขาก็ขอร้องมา
กาลุณา ฟังฟังฉันให้จบ
ฟังในจบจบจบ
แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ
แล้วจะ
หลับตาลงก็ให้เธอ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 ไปเลยไปเลยไป
โอ๊ย
พอแล้วแต่เธอ
โอ๊ย
ให้หลับตาจี้มันจูมาจูมาจี้มาจูมาจ้าอะไรเงี้ย
พ่อนาคพ่อนาคจะรู้ร้องให้หลังเวทีร้องให้ฟัง
เอาเมื่อกี้เขียนสดๆเลย
อ่าเมื่อกี้ผมสดๆเร็วไปนิดนึงใช่ไหม
โอ้งั้นเดี๋ยวช่วยเกิน เกินท่อนหัวหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวพ่อมากซ่วมเลย
เออ
อ่าอ่าเกิดทั้งหัว
เอาช้าๆนะ
หลับตาลง
หลับตาลงตื่นขึ้นมาก็ไปหาเธอจะไปพัทยาหรือจะไปไหนก็แล้วแต่เธอนะ เธอจะไปยังไงฉันก็ไม่รู้ เธอตื่นมาแปรงฟันหรือเปล่าก็แล้วแต่เธอ
อ๋อ ไอเราฟัง ที่เราฟังก็คือเราฟังเขาเร็วไงอันนี้
อืม
อ๋อ
ขยายให้มันช้าลงคือความหมายแบบนี้
ครับ
แหล่ได้ไหมแหล่
ก็เป็นหัวหน้าวงครับ
ลูกทุ่งมันไม่มันไม่มันไม่ใช่ผมอะผมมันแบบสตริงอะครับ
โอ้ย
ทีนี้ลูกทุ่งมันต้องหัวหน้า
เอางี้ไอ้หนู
ค่ะ
ผมอะฮะ
เอ็งไปตามคนที่พ่อเคยเจอหล่อๆหล่อๆที่ร้องเพลงแหล่เหมือนแบบ
เอาหัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าหัวหน้ามา
หน้าผมเองครับ
เออเอามาร้องหน่อย
หัวหน้า
เฮ้ย